เอาละสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพามาทำภารกิจ Survival Pass Season 8 นะครับ week ที่ 2 นะครับผมก็ปักหลักมาที่ port นะครับ แล้วก็จะเห็นเป็นเมืองเล็กๆนะครับ ให้เราปักหลักไปที่นั่นเลยนะครับ โอเคครับพอมาถึงแล้วก็แนะนำให้เป็นลักษณะบ้านแบบนี้นะครับ เหมือน part ที่แล้วครับ เหมือน week ที่แล้วนะครับ ก็ภารกิจอันเก่าครับใครยังไม่ได้ทำมาเอาด้วยนะ นี่ครับขึ้นมาชั้น 2 ครับจะเจอแล้วนะครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค โอเคครับนี่ครับบ้านบางหลังนะครับ จะอยู่กัน2กระป๋องนะครับ พอเรามาที่ port นะครับ ก็เข้ามาตรงใจกลางเมืองเลยครับ นี่จะมีร้านอาหารอยู่นะครับ ก็เก็บไปเลยนะครับจำนวน 5 ชิ้นนะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าในตัวผมมีแค่ 3 ชิ้นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลครับร้านข้างๆครับผมนี่ โอเคนะครับ เข้ามาร้านข้างๆนี่ครับ นี่ตรงนี้ก็จะมี drop นะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับชิ้นหนึ่งโอเค จากนั้นก็เรียบร้อยครับได้แล้ว คือถ้าเกิดว่ามาเมืองนี้แล้วได้ของไม่ครบนะครับ ก็สามารถไปหาเมืองอื่นได้นะครับ หาร้านแบบนี้นะครับ ก็อยู่กันทั่ว map ครับ ทั่วเมืองเมืองใหญ่เลยนะครับ ที่ผมแนะนำที่ port นี้เพราะว่ามันใกล้กับไออาหารกระป๋องดีนะครับ
Okay.
จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ City Hall ครับ จากนั้นเราก็วิ่งมาที่รูปปั้นอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับรูปปั้นนี้นะ ก็วิ่งเข้ามาเลยครับ แล้วก็เข้าไปด้านในครับผม แล้วก็ออกไปด้านนอกคืนนะครับ
Okay.
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับ ก็เล่นๆไปงั้นแหละครับเหงาโอเค จากนั้นขึ้นชั้น 2 ไปครับ ขึ้นชั้น 2 ไปนะครับ แล้วก็ภารกิจมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบๆนี้เลยก็เก็บไปนะครับจำนวนชิ้นเดียว ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็คิดชิ้นต่อไปก็เก็บไม่ได้ครับ มาให้เพื่อนมาเก็บเถอะ <laughs> โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับผม นี่ครับภารกิจของเราครบเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็กดรับเลยครับจังหวะนี้โอเคครับ คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์ให้แก่ใครนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shorty look good in the moonlight.